สวัสดีครับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Trade Assistant จาก Miracle Trade Academy นะครับ วิดีโอนี้จะพาไปแนะนำตั้งแต่วิธีการติดตั้งจนไปถึงการใช้งานแบบ step by step เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มผมขอชี้แจงให้ทราบก่อนว่าโปรแกรมนี้รองรับเฉพาะแพลตฟอร์ม MT5 เท่านั้น และก็ใช้งานได้บนคอมพิวเตอร์ PC หรือว่าเป็นเครื่อง Mac นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย โปรแกรมนี้ผมขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ใช้งาน โบรก VT Market ที่สมัครภายใต้ลิงก์ของคุณแหม่มเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลย โอเคครับ อันดับต่อมาผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ขั้นตอนการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ก็จะมีลิงก์ Google Drive ตัวนี้นะครับให้ทุกคนเข้ามาดาวน์โหลดนะครับ พอเข้ามานะครับมันจะขึ้นตัวไฟล์ทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ ทุกคนบางทีเนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะ บางคนขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น list แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คือวิธีการดาวน์โหลดเราจะลากทั้งหมดตรงนี้นะครับ ลากให้เป็นแถบสีฟ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะกดคลิกขวานะครับ แล้วเราก็จะกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็รอให้ตัว Google Chrome เนี่ยมันเตรียมไฟล์ให้เรานะ พอมันเตรียมไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะมาถามเราว่า ตัวเนี้ยเราจะให้มันไปลงไว้ที่ไหน อันนี้ผมก็เตรียมโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเซฟไปเลยนะ พอเรากดเซฟไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดตรงนี้ให้มันแสดงขึ้นมานะครับ มันก็จะแสดงตัวไฟล์แบบนี้ขึ้นมา เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ตรงนี้ออกมานะครับ นี่ตัว extract here ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ มีไฟล์ลิงก์นะครับ มีไฟล์ลิงก์ ไฟล์ลิงก์ตัวนี้นะครับ มันจะเก็บไอตัวลิงก์นะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับเว็บ request นะครับ เดี๋ยวนี้ผมพาทำนะ แล้วก็จะมีตัวไฟล์โปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัว Trade Assistant นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน ตัวส่วนคู่มือการใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะผมก็เขียนอธิบายการลงโปรแกรมแล้วก็การใช้งานโปรแกรมแบบคร่าวๆแล้วแหละนะครับ ใครที่อยากลองมาอ่านตัวนี้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับ หรือว่าใครจะมาฟังแค่คลิปนี้ก็สามารถที่จะใช้งานตัวโปรแกรมได้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับต่อมาผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปลงโปรแกรมตัว Trade Assistant ตัวนี้ให้เข้าไปสู่ตัวที่เราเอาไว้ใช้เทรดก็คือตัว MT5 ของ VT Market นะครับให้เราเปิดตัว VT Market ขึ้นมานะครับ หน้าต่างทุกคนที่ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับวิธีเอาไฟล์ไปลงนะครับก็กดคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Open Data Folder นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา พอขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่า MQL5 นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Expert นะครับ พอเราเลือก Expert มานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมาแต่ละคนอาจจะมีไฟล์ไม่เท่ากันนะ อันนี้ผมได้ทำการพัฒนาตัวโปรแกรมขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็เลยมีไฟล์ที่ค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเอาตัว ไฟล์ Trade Assistant ตัวนี้เนี่ยนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางในโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็กดคำว่า paste นะครับ หรือว่าคำว่าวางนะมันก็จะขึ้นไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็กดกลับไปที่ตัว VT Market นะครับ ให้มองมาทางแถบทางซ้ายนี่ตรง Expert Advisor ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีตัวโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหม แต่เมื่อกี้เราลงไปแล้ว ให้เรามากดคลิกขวา แล้วกดคำว่า refresh หนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นตัวคำว่า Trade Assistant ขึ้นมานะครับลำดับต่อไปนะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปใส่ตัว Web Request นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวอนุญาตในการใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนมาที่คำว่า Tool นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Option มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะขึ้นหน้าต่าง Pop up ตัวนี้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บเราก็เลือกไปที่แถบ Expert Advisor ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็มากดคำว่า allow web request for this URL นะครับ กดติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็เราจะนำลิงก์นะครับ เราจะนำลิงก์ตรงนี้ลิงก์สคริปต์ Google ตัวนี้นะครับ Copy แล้วก็มากดดับเบิลคลิกตรงนี้ให้มันขึ้นกล่องข้อความนะครับของให้ใส่ข้อความตรงนี้ แล้วเราก็คลิกขวา แล้วกดคำว่าวางหรือเพจนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกทีหนึ่งให้มันเป็นแถบสีฟ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันยืนยันแล้วว่าเราวางลิงก์ตรงนี้ลงไป หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนในการลงโปรแกรม ทีนี้นะครับเราก็จะมาเปิดโปรแกรมใช้งานกันนะครับ เราก็จะเลือกคู่เงินออกมา พอดีอันนี้ผมอัดคลิปวันอาทิตย์นะครับ พวกกราฟที่เป็น Forex พวกทองคำกับคู่เงินอะไรเงี้ย กราฟมันไม่วิ่งนะครับ ผมก็จะมาเปิดตัว BTC ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ถ้าจะเปิดขึ้นมาแล้วก็กดคลิกขวาที่คู่เงินนะครับ แล้วก็กดคำว่า Chart Window ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา เราสามารถทำให้ตรงนี้มันเต็มจอได้ด้วยการกดตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเต็มจอขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเลือกโปรแกรมนะครับ ตัว Trade Assistant ตัวนี้ที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ย เราสามารถที่จะลากเข้ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ลากเข้ามาแล้วกดปล่อยหนึ่งที มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรากดคำว่า allow algo trading นะครับติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งที แล้วกดคำว่าโอเคเลย แล้วเราก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะพอโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มา ก็แสดงว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมันโหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าให้ทุกคนมาสังเกตมุมบนขวาตรงนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะใช้งานโปรแกรมนะ มันจะขึ้นชื่อโปรแกรม Trade Assistant V2 แล้วก็จะมีรูปหมวกอยู่นะครับ ถ้าหมวกตรงนี้เป็นสีเทาหรือสีขาวเนี่ย แสดงว่าโปรแกรมมันยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ให้เรามากดที่คำว่า Algo Trading ตรงนี้นะครับ เนี่ยทุกคนดูนะ ตรงนี้มันขึ้นสีแดงอยู่ ถ้าเรากดหนึ่งทีปั๊บให้มันเป็นสีเขียวนะครับ หมวกตรงนี้จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามันขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้แล้ว แสดงว่าโปรแกรมของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะ สอนทุกคนใช้ตัวโปรแกรมแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับทุกคนถ้าตัวนี้มันติดฝั่งขวาเกินไปเนี่ยให้เรามากดตรงนี้นะ Shift End of the chart นะครับมันจะ ย่นตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับให้เราดูกราฟง่ายขึ้นมานิดหนึ่งนะอ่ะทีนี้นะครับตัวหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ ผมแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโหมดในการเลือกนะครับโหมดในการเลือกเนี่ยจะมี buy limit sell limit buy now sell now นะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการจัดการระบบ Money Management ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นความเสี่ยงแบบ risk percent ความเสี่ยงแบบ risk dollar แล้วก็ความเสี่ยงแบบกำหนด lot size ได้ด้วยตนเองนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการแสดง RR นะครับว่าแผนที่เราใช้เนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดเราทำ RR ได้กี่ R ตรงนี้จะเป็นคีย์ลัดสำหรับการกด ว่าถ้าเราอยากได้ 1R นะครับ จุด TP มันจะขยับ ไปให้ 1R ให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเรากด 2R นะครับ1ต่อ2เนี่ยจุด TP ก็จะขยับไป 2R ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนของปุ่มการวางออเดอร์แล้วก็ ปุ่มปิดออเดอร์ทางลัดนะครับถ้า close all buy เงี้ยก็กด 1 ทีเนี่ย มันจะปิดออเดอร์ buy ทั้งหมดที่เปิดสถานะอยู่นะครับสมมติว่ามันจะมีสถานะ เปิดออเดอร์อยู่ข้างล่างใช่ไหมมีไม้ buy ไม้ sell อยู่เนี่ยถ้าเรากด close all buy เนี่ยมันก็จะปิดไม้ buy ทั้งหมดเลย ถ้า close all sell ก็จะปิดไม้ sell ทั้งหมดเลย ส่วนถ้าเรากด close all นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะ ปิดทั้ง order buy ทั้ง order sell ที่เปิดสถานะอยู่นะที่เปิดสถานะก็คือมันกำลังวิ่งอยู่นั่นแหละ ส่วนตัว pending นะครับมันไม่สามารถที่จะลบได้อันนี้มันลบแค่ตัวที่มันเปิดสถานะอยู่แค่นั้นเอง นะครับ โอเค ผมจะพาทุกคนไปใช้ตัว buy limit ก่อนแล้วกันนะครับ buy limit เนี่ย ถ้าเราจะใช้คำสั่งผมปิดตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเราจะใช้คำสั่ง buy limit นะครับ เราก็กดคำว่า buy limit เลยปั๊บ มันก็จะขึ้นเส้นขึ้นมาทั้งหมด 3 เส้นนะครับ 3 เส้นนี้มีอะไรบ้างนะครับ เส้นแรกเนี่ย ถ้าเรากด buy เนี่ย เส้น SL จะอยู่ข้างล่างนะครับ SL เนี่ยจะเป็นเส้นสีแดง เส้นต่อมาจะเป็นเส้น entry นะครับ หรือว่าเส้นจุดเข้า ส่วนเส้นถัดมาจะเป็นเส้น TP นะครับ ก็คือเราจะวาง TP ที่ไหน อันเนี้ยมันจะคล้ายในตัว Trading View นะครับว่า เหมือนเราเอาตัว ทำ RR เนี่ย ตัว long position กับ short position เนี่ยมาวางใส่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันแค่เป็นเส้นให้เราสามารถที่จะเลือกเลื่อนได้ นะครับ สมมติว่าไม้ แผนนี้นะครับผมอยากจะ buy จากบริเวณแท่งเทียนตรงนี้นะครับผมก็เอาเส้น entry เนี่ยมาวางไว้ที่ตรงนี้เลย ส่วนระยะ SL นะครับจุด SL เนี่ยผมต้องการที่จะเอา SL ใต้ สวิงแท่งเขียวแท่งนี้นะผมก็เลื่อน SL มาใต้สวิงแบบนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะส่วนจุด TP นะครับถ้าผมไม่รู้ว่าผมจะไป TP ที่ไหน ผมสามารถที่จะมากด ตรงนี้ให้มันเลือก TP ไป 1R ให้เราได้ หรือ กดตรงนี้ TP มันจะขยับไป 2R หรือกดตรงนี้ TP มันจะขยับไป 3R นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนลงได้นะ ถ้าเส้นมันหายไปนะครับอ่ะมันก็จะเห็นเส้นตรงนี้มา แต่ในส่วนนี้อ่ะผมคิดว่าถ้ามันขึ้นมาจากตรงนี้เนี่ย ราคามันมีโอกาสที่จะมาที่ high เดิมก่อน ผมก็ลากเส้น TP มาไว้ที่ตรงจุด high เดิมตรงนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเราจัดการจุดในการเข้าออเดอร์เสร็จใช่ไหมครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมความเสี่ยงแล้วนะครับ เราก็จะควบคุมความเสี่ยงด้วยการอันเนี้ยสามารถเลือกได้เลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะควบคุมความเสี่ยงแบบไหน ในตัวอย่างนี้ผมขอควบคุมความเสี่ยงด้วยการใช้ risk percent ละกันนะครับ ไม้นี้ผมขอใช้ risk percent ที่ 5%นะครับ ตัว risk dollar กับ lot size เนี่ยมันก็จะปรับตาม risk percent ที่เราตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากปรับ risk dollar นะครับ สมมุติว่าอยากใส่รัดเลยผมอยากเสี่ยงไม้นี้ที่ 50 ดอลลาร์นะ ผมก็ใส่ที่ 50 ดอลลาร์ปั๊บเห็นไหมครับว่าตัว risk percent กับไอตัว lot size เงี้ย มันก็จะปรับให้เราตามตัวที่เราปรับอัตโนมัตินะครับ หรือถ้าใครอยากจะกด lot size เองเลยนะครับ สมมติว่าไม้เนี้ยอยากจะกด 0.1 อ่ะแล้วกดเขียน 0.1 แล้วกด enter 1ทีนะครับ ตัว risk dollar กับ risk percent ตรงนี้มันก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ไม้นี้ผมขอใช้ที่ความเสี่ยง 5%นะผมก็ใส่เลข5แล้วกด enter นะตัวนี้ก็จะปรับให้เรานะครับ ต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะยังไม่ทำงานจะไม่ยังไม่วางออเดอร์นะครับ มันจะวางออเดอร์ก็ต่อเมื่อเรากดคำว่า place order ตรงนี้นะครับอ่ะปั๊บพอเรากด place order เห็นไหมครับว่าจากเส้น 3 สีที่เราทำไว้เมื่อกี้ก็คือ จะมีเส้นสีส้มที่เป็นจุดเข้านะครับ เส้นสีแดงที่เป็นจุด SL แล้วก็เส้นสีเขียวที่เป็นจุด TP เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีพื้นฐานนะครับของตัวโปรแกรม MT5 แล้ว แล้วก็มาดูข้างล่างเนี่ยมันจะมีสถานะเปิด buy limit ตรงนี้อยู่ lot size ก็ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลยนะครับ จุดเข้าจุด SL จุด TP ก็ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลยนะมันจะวางสถานะให้เราก็ต่อเมื่อเรากดคำว่า place order ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว sell limit กันบ้างนะครับเผื่อถ้าอยากจะ sell จากบริเวณตรงนี้ใช่ไหม สมมุติว่าผมเห็น confirm นะครับ แล้วใน time frame เล็กเนี่ย ผมก็มาดูใน time frame 5 นาทีนะครับ ถ้าผมอยากจะ sell นะ ผมก็กดคำว่า sell limit นะถ้าอยากจะ sell limit แล้วกดคำว่า sell limit นะ จุด SL นะเรามาปรับจุดเข้าก่อนก็ได้นะครับ จุดเข้าเนี่ยผมอยากจะเข้าที่บริเวณแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ แล้วก็จุด SL เนี่ยเราก็ถ้าเข้านี่ใช่ไหมก็อาจจะ SL เหนือสวิงตรงนี้นิดนึงนะครับจุดเข้า sell limit ตรงนี้ SL ตรงนี้ ส่วนจุด TP นะครับ ผมคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะมาที่ low เดิม ผมก็ลากจุด TP มาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาปรับความเสี่ยงว่าไม้นี้เราจะเสี่ยงเท่าไหร่ สมมุติว่าไม้นี้นะผมอยากจะใช้ความเสี่ยงเป็นดอลลาร์นะผมอยากใช้ความเสี่ยงที่ 30 ดอลลาร์ อ่ะเราก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่า 30 ดอลลาร์นะครับเห็นไหมครับว่าตัว risk เปอร์เซ็นต์กับไอตัว lot size เนี่ยมันก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัติ ทีนี้เราก็ลงมาดูนิดนึงว่าแผนนี้ที่เราทำเนี่ยมันได้ RR เท่าไหร่นะครับอันนี้ได้1ต่อ 2.14 R นะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่คุ้ม พอทุกอย่างพอใจเสร็จแล้วนะครับ ก่อน มันยังไม่ได้วางออเดอร์ให้เรานะครับ มันจะวางออเดอร์ให้เราก็ต่อเมื่อเรากดคำว่า place order ตรงนี้นะครับปั๊บพอเรากด place order นะครับนี่จากเส้น3สีของเรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นประนะครับ ตามรูปแบบของ MT5 เลยนะครับ ลงมาดูข้างล่างนิดนึงนะครับ มันก็จะมีคำสั่ง sell limit ตรงนี้นะครับ lot size ที่ใช้เทรดก็ใช้ 0.22 ตามที่เรา กรอกกันไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวจุดเข้าจุด SL จุด TP ก็ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้งานปุ่ม Sell Limit นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้ตัวปุ่มของ Buy Now แล้วก็ Sell Now นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว Buy Now กับ Sell Now ตัวนี้นะครับ ผมตั้งใจทำไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการเทรดด้วย Price Action นะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราจะกด Price Action เนี่ย ปัญหาก็คือเราจะคำนวณ lot size ไม่ทันใช่ไหม ผมก็เลยทำปุ่มตัวนี้ออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยแท่งเทียนนะครับ สมมุติว่ามันกำลังจะปิดเป็นแท่ง hammer ใช่ไหมมันเกิดการ reject ของแท่งเทียน และเราอยากที่จะเข้าเมื่อแท่งเทียนมันปิดใช่ไหมครับ เราก็ มากดคำว่า buy now นะครับ แล้วก็ มาเลือกเลยว่าอ่ะ ต้อง พอเรากดปุ่ม now เนี่ยทุกคนทั้ง buy now กับ sell now นะครับ เส้น entry มันจะปรับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมากดคำสั่ง buy now กับ sell now เนี่ย เมื่อ กราฟมันกำลังจะปิดแท่งเท่านั้นนะ เพราะว่า ตำแหน่งที่มันจะเอามาคำนวณจุดเข้าเนี่ย มันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนกับ จุดที่เราต้องการที่จะเข้ามากจนเกินไปนะครับ มันจะมีผลต่อการคำนวณ Money Management นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้แนะนำให้มากดตอนที่มันกำลังจะปิดแท่งเลยนะครับ พอเรากดมาเสร็จปุ๊บอ่ะ ทีนี้นะครับเราก็จะปรับเหมือนเดิม แค่เส้น entry เนี่ยมันจะปรับไม่ได้นะครับ เราจะปรับแค่จุด SL นะครับ สมมติว่าตรงเนี้ยผมต้องการที่จะวาง SL ไว้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วน TP เนี่ยอาจจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กราฟคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นมาถึงนี่ นะครับพออะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แท่งเทียนปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาควบคุมความเสี่ยงรอ ไม้นี้ผม ขอใช้ความเสี่ยงที่ 3%นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว risk dollar กับ lot size เนี่ยก็จะปรับให้ตามโดยอัตโนมัตินะครับ แผนนี้ได้มา 1.292219 R นะครับก็เป็นที่น่าพอใจ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า place order เหมือนเดิมนะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะ buy จากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีสถานะ Buy ขึ้นมานะครับ ด้วย lot size 0.12 นะครับ ในตำแหน่งก็เป็นตำแหน่ง ที่เราทำไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ทั้งจุดเข้าจุด SL จุดออกจุด TP นะครับ เป็นจุดเดียวกันกับที่เราทำไว้เมื่อกี้เลย นะครับ ทีนี้ส่วน ในส่วนของปุ่ม Sell Now นะครับ เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่กราฟเนี่ยมันกำลังจะปิดเป็นPrice Action นะครับ หรือว่าเป็น Shooting Star ใช่ไหมครับ ในส่วนของฝั่ง sell นะครับ พอกราฟมันปิดเป็น Shooting Star หรือว่าเป็น Bearish Engulfing แล้วเนี่ย เราคาดการณ์ว่าถ้ามันปิดมันจะปิดเป็น Engulfing แน่นอน เราก็มากดคำว่า Sell Now ไว้เลย นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกว่า ระยะ SL ของเรานะครับ เราจะปรับไปที่ตรงไหน สมมติว่าผมต้องการที่จะปรับ SL มาไว้ตรงนี้ นะครับ TP คาดการณ์ว่าไม้เนี่ยน่าจะลงไปไกล แล้วไม่อยากเลือกอะไรมากนะครับ เราก็กด RR ไปที่1ต่อ 3 R เลยนะครับ เส้น TP มันก็จะขยับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ความเสี่ยงนะครับ เราก็มาเลือกความเสี่ยงใหม่สมมุติว่าไม้นี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจ ผมขอใช้ที่ 5%นะครับ พอเราใช้ที่ 5%เสร็จปุ๊บพอแท่งเทียนปิดแท่งอะไรเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดคำว่า place order นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย มันก็จะมีสถานะ sell เนี่ยเปิดขึ้นมาด้วย lot size 0.41 ตามที่เราคำนวณไว้ นะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไป SL ต้องบอกก่อนว่าการใช้ buy now กับ sell now เนี่ย มันจะคำนวณจุดเข้านะครับ มันจะเอา ตัวจุดเข้าเนี่ย มาคำนวณกับระยะ SL ในเส้นที่เรากดคำว่า buy now กับ sell now เลย นะครับ มันไม่ได้เอาราคาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยอยากให้ ตอนที่เราจะกด buy now กับ sell now เนี่ย มันต้องเป็นสถานการณ์ที่เรากำลังจะเข้าออเดอร์จริงๆนะไม่ใช่ว่าเราจะมากด buy now กับ sell now ค้างเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เส้นตรงนี้มันใกล้เคียงกับจุด ที่เรากำลังจะเข้าจริงๆนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนของ close all buy แล้วก็ close all sell แล้วก็ close all นะครับ ก็ตามตัวเลยนะคำว่า close all เนี่ยก็คือมันจะปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy ทั้งฝั่ง sell นะครับ ในตัวอย่างนี้มันก็มีไม้ buy ไม้ sell ที่เราเปิดไปอยู่เมื่อกี้อยู่ใช่ไหม สมมติว่า ตรงเนี้ยเราต้องการที่จะปิดสำหรับสายที่แบบรัวออเดอร์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราต้องการที่จะปิดทั้งหมดเราก็มากดคำว่า close all นะเห็นไหมครับว่าสถานะทั้งหมดก็จะถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อ่ะทีนี้ถ้าหากว่า เราจะใช้นะครับ ปุ่ม Close All Buy กับ Close All Sell บ้างสมมติว่าเรามีไม้ buy ค่อนข้างที่เยอะนะครับ เรามีไม้ buy ค่อนข้างที่เยอะเลย นะครับ ไม้ buy หลายๆไม้นะครับความเสี่ยงแตกต่างกันไป ไม้ buy 3ไม้แล้วก็ ไม้ sell นะครับ ไม้ sell ไม้ sell โอเค ผมขอวางไม้ sell ก่อนนะครับ ไม้ sell ไม้ sell โอเค มีทั้งไม้ buy ไม้ sell อยู่นะครับ มีทั้งไม้ buy ไม้ sell อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะเลือกปิดเฉพาะไม้ sell นะครับ เราก็สามารถที่จะกดคำว่า close all sell ตรงนี้ได้เลย ปัง มันก็จะปิดเลือกปิดแค่ฝั่งไม้ sell มันก็เหลือแค่ฝั่งไม้ buy เอาไว้ใช่ไหมครับ ทีนี้สมมติว่ามันยังมีไม้ sell อยู่นะ สมมตินะครับ สมมติว่ามันมีไม้ sell ปนกับไม้ buy อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะปิดแค่ไม้ฝั่ง buy แล้วกดคำว่า close all buy นะครับ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะปิดเฉพาะไม้ฝั่ง buy ออกไปก็เหลือแค่ไม้ sell นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ ในครบทุกฟังก์ชันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งานโปรแกรม Trade Assistant แบบครบทุกขั้นตอนนะครับ อย่าลืมว่าโปรแกรมนี้ใช้ได้เฉพาะแพลตฟอร์ม MT5 เท่านั้น รันได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับคนที่สมัคร VT Market ผ่านลิงก์ของคุณแหม่มเท่านั้นนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนต้องการใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทักมาที่เพจ Miracle Trade Academy ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะให้กรอก Google Form นะครับ เพื่อส่งเลขพอร์ตเข้ามาขออนุญาตในการใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ